นิ้วเต็มเลยเนี่ย1 2 3 4โอ้ย8 นิ้วพอดีเลย
แหมชักเกลียดไอ้เหี้ยเด็กแล้ว
นี่
ว่าจัง
เชิญจ้า
ทีหลังน่ะ
สกุลดีเนาะ
ทีหลังพาบมาเยอะๆหน่อยนะรู้ป่ะพาบมาเยอะๆอย่าให้เขาเห็นนะและถ้างานหน้าออกงานกับกูนี่ถ้ามึงพกตีนกาไปด้วยมึงจะโดนตีนกูแถมเข้าไปอีก เก็บไปหน่อยตีนกา
เชิญจ้า เนี่ยเมียมึงไม่ต้องใช้แป้งแล้วใช้โกกิอย่างเดียวน่ะ
นี่บ้าแล้วไม่ใช่ปลากรอบ
เชิญจ้า
ไม่ใช่ชุบแป้งทอดนั่งตรงนี้นะ
มางานศพ
<laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใครกันล่ะจ๊ะ
ผมเป็นน้องพ่อนาคครับ
โอ้โหจ้าจ้าน้องพ่อนาค
ครับ
ยังไม่ครบบวชที่เรานะถ้าครบบวชจะได้บวชกันซะเลย
ยังครับยังครับ
เดี๋ยวก่อน
จ้า ฮะใครมีใครมากันไม่รู้
เดี๋ ยวทำฝันเสร็จแล้วแห่ครับ
มาช่วยงานเหรอคะ
ยังครับ ครับหาอะไรกิน
ได้
แล้วมึงจะเดินมาทำเหี้ยอะไรนะฮะแค่หาของกินเนี่ยให้เสียเวลาที่บอกแล้วดวงแก้วหามาสองวงรวมกันแล้วมันเยอะมันเปลืองขนาดเนี้ย เหลือใช่ไหมมึงอ่ะ
ดีดีดี
อย่าไปว่าเขาเขาสั่งมาช่วยฟรี
ก็ร่วมด้วยช่วยกัน
ฟรีเหรอ
ถ้าคนจนเขามาช่วยฟรี
อีหน้าหาดวงแก้วยิ้มกิ่มอยู่เลยฟรี ขอสาธุขอให้ฟรีสมพรปากเถอะพี่
ตั้งอกตั้งใจหมอมากันแล้วยินดีด้วยนะเจ้าภาพที่ได้บวชเรียนลูกกัน <laughs> สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ใครคะเนี่ย
แม่นาคค่ะ
ฮะ ใครนะ
แม่นาค
ไม่นะ อีสี
อ้าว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 
อีสี
อ้าวเดี๋ยว
ไปไกลๆกูอีเวน
หมอ
อยู่ไม่ได้แล้ว
หมอ หมอ
ทำไม
โอ้ยเอ้ยวิ่งหนีไม่สนใจเมียมึงเนาะ นี่
พี่ทิ้งสีทำไม
กูอยู่ได้ยังไงล่ะผีน่ะมึงรับงานมาจากต้นตีนอะไรเหรอ
อะ
เขาบอกให้มาเกาะสีชังเนี่ยมาวัดอะไรนะเดี๋ยวก่อนจำชื่อวัดยาก ไม่ใช่วัดเนี้ย
วัดอะไรอะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
จำชื่อวัดไม่ได้
กูเดินไม่ถึงหน้าวัด
มาวัดมหาบุตรได้ยังไงเนี่ยเหรอนี่พระโขนงมันต้องลงเกาะด้วยเหรอ
ไหนเล่า
แม่นาคกันเนี่ย
ไหนคะพ่อหมอ
ก็แม่นาคนั่งอยู่นั่นไม่เห็นกันเหรอ
ไม่ใช่ค่ะตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยเขาเป็นแม่ของเจ้านาคคนที่จะบวชจ้า
แม่พ่อนาค
อ๋อแม่นะอ๋อ
แม่ของคนที่จะบวชจ้าเขาเรียกว่าแม่นาค
โอ้ ยใจแป้วหมดอะสิแหม
แหมแล้ววิ่งแนบเลย
แล้วมาจัดงานศพก็มาจัดงานบวชใกล้ๆงานศพก็ตกใจหมด
มึงที่มันมีแค่นี้จ้ะมึงอะสงสารเมียมึงเดี๋ยววิ่งไปกูเกลียดไปช่วยอีกช็อกตายอีกขี้เกียจอยู่ต่อ
เอาเลย นี่เมียอายุยังน้อยอยู่ยังแข็งแรงอยู่
น้อยอะไรน้อยกว่ายายกู2 ปี
เพิ่งหัดตั้งไข่นะขายังไม่ค่อยแข็งแรง
<laughs> นี่ขามจะหมดอายุแล้วนะไม่เกี่ยวกับตั้งไข่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปผัวซื้อไอ้นี่ให้กิน
นี่ขยันลงแล้วมึงอะเดี๋ยวก็บ่นปวดขากูไม่นวดให้นะ
เดี๋ยวกลับไปซื้อแอลีนให้กินเสริมสร้างแคลเซียม
โอ้โห นี่ อย่ากินแอรีเลยมึงอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวแล้วกระดูกไม่รับนมแล้ว ทางสาร
ขอโทษนะจ๊ะเข้าใจผิดนะสิ
ไม่เป็นไรครับ
เห็นเสียงเย็นๆยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ค่อยสบายที่ท่าจัดงานเตรียมงาน
เป็นแม่เจ้านาค
ครับ
อ๋อจ้ะ
เพชรหล่อขึ้นหรือเปล่าเพชร
แล้วไหนนาคล่ะ
ผมครับ
ใครจ๊ะ
พ่อนาคครับ
อ๋อจ้ะพ่อนาคแม่นาค แล้วลูกชายที่จะบวชอ่ะ ใช่องค์อ้วนนะตะกี้นี่ปากคนอ้วนๆโกนหัวเสร็จตะกี้เอาขึ้นมาเลยขึ้น
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
มาจะได้ฮะ
ไม่ใช่ครับ
เนี่ยอะไรจ้ะ
ใคร
ผมพ่อนาคครับ
จ้ารู้แล้วพ่อนาคแม่นาคแล้วลูกชายที่จะบวชล่ะ
หม
โกนหัวเสร็จหรือยังจะได้มาทำพิธีกันเลย
อ ผมนี่แหละครับพ่อนาค
ก็รู้แล้วว่ามึงกับพ่อนาคแล้วลูกมึงที่จะบวชตกลงจะบวชไหมเนี่ยหมอมาถึงงานแล้วเนี่ย
หมอคะหมอคะ
จ้า
มาครั้งแรกก็กวนส้นตีนเลยนะคะ นี่ล่ะค่ะคนที่จะบวชเนี่ยเขาเรียกว่าเจ้านาคค่ะเห็นไหมน่ะเขาโกนหัวน่ะ
อ๋อเหรอ ก็เห็นโกนแค่ครึ่งเดียวจะไปรู้เลยไม่ใช่พ่อนาค
แหมหมอนี่หน้าหักหน้าหักคิ้วฟาดหน้ามันแปลกเนาะ
อ๋อ นี่พ่อนาค
พ่อนาค
อ๋อเจ้านาคอะไร
เขาจะบวชแล้วแหละ
ก็จะไปรู้ไอ้นั่งคู่กันนี่ถามนี่บอกเป็นแม่นาคกันนี่พ่อนาคกันนี่ก็ผัวเมียกัน
นี่มึงทำขวัญมากี่ปีแล้วเนี่ย
ใครจะไปรู้กันนึกก็มีเมียเด็กเหมือนก็หมอสิ
นี่ โอ้โหอีนี่ก็ยิ้มกิ่มรับเนาะเด็กเมียเด็ก แอบแบลด้วยแอปไปเหอะมึงเลยเดี๋ยวมึงตายมึงมีโอกาสได้แอปแบล
เมียหมอสวยด้วยอ่ะ
ขอบใจจ้ะ
เหมือนป้าจุเลย
ฮะ ปะจุ นี่ปะจุเขาตายหาไปแล้วเนี่ย
จ้า
อี บ้านมันไม่มีทีวี
ก็นั่นแหละเหมือน
ปะจุไปแล้วแต่นี่จูยังอยู่ แหม สามล้อเล่นอีสีด้วยยันโครมด้วยหยอกนิดหยอกหน่อยถ้าเป็นถือตัว
นั่งติดเลยนะ
พ่อนาคนะ
ครับ
จ้ะ หมอก็มาแล้วก็นะก็อย่างน้อยหนึ่งก็ขอแสดงความยินดีให้กับเจ้าภาพด้วยนะ ที่จะได้บวชลูกกันในวันนี้นะก็ตั้งอกตั้งใจนะลูกนะการที่จะบวชจะเรียนเพราะว่าเราเกิดมานับถือศาสนาพุทธเราต้องรับใช้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพรุ่งนี้แล้วที่พ่อนาคจะได้นุ่งสบงห่มจีวรนะพ่อนาคเคยเที่ยวเคยเตร่ก็ต้องตัด
นี่ บ้านนี้ก็ไม่มีแอร์ทำไมร้อนอย่างนี้วะ
นี่เธอ
ฮะ
เกรงใจแขกที่มาช่วยงานหน่อยสิ
เกรงใจเนี่ยอะไรข้างในกูโอ้โหร้อนมากเลยอะ
แล้วดูเปิดซะสูงหัวเด็กโผล่มาแล้วน่ะ
ถึง
อ่ะท้องด้วยเหรอ
ท้องถึงเวลาคลอดแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
ไปโกยที่อื่น
อย่าเพิ่งออกลูกกระทุงเข้าไปอย่าเพิ่งออก
อ่ะ นี่ เดี๋ยวก่อนเนี่ยน่าจะเอาลูกเข้าหรือจะยังไงหรือทำแท้ง
ไม่ทำเอาหัวลูกเข้าก่อนจ้ะ
โอ้โหมียัดขมิบเอาไว้สิ ขมิบเอาไว้
ไม่ไหวอะหูลูกแทบพังแล้วเนี่ย
ฮะ
นี่มาเย็นนี้ไม่ไหวนะยังขี้ร้อนกางเกงเลยอะ
โอ้ตายแล้ว
หูลูกแทบพัง
ท้องกี่เดือนแล้วเนี่ย
3 เดือนจ้ะ
อุ้ยตายแล้วท้อง3 เดือนอีสีเท่ากับมึงเลยมึงท้อง3
จ๋า
เดือนแล้วนี่
โอ้นั่นท้องนี่แหละครับนะคุณหมอ
ท้องจ้ะ
โอ้แสดงว่าเข้าใหม่ปลามัน
จ้าเนี่ย
ทำแท้งเถอะทำแท้งเถอะไหม
ทำไมอ่ะ
พวกปล่อยให้เด็กออก
ไม่ พี่เขาอยากได้
เชื่อฉันเถอะนะน้องทำแท้งเถอะเพราะว่าถ้าน้องปล่อยให้ลูกออกมาหรือ กลัวลูกน้องมันจะเอ๋อดิ พูดไม่รู้เรื่อง
ให้กินอาหารเสริมประจำไม่หรอกนะ
เชิญจ้า
ดูแลให้ดีนั่งดีๆนั่งดีเดี๋ยวพลาดพลั้งตกไปนะอย่างน้อยหนึ่งก็ให้มันเน่าตายในท้องดีกว่ามาประสบอุบัติเหตุ นั่งดีๆลูก <coughs> อาละตั้งอกตั้งใจกันซะเลยพ่อนาคอันดับแรกหมอก็จะเริ่มพิธีการชุมนุมเทวดาเพื่อให้มันเป็นสักขีพยานได้รับรู้ว่าพ่อนาคเพชรนั้นจะบวชทดแทนบุญคุณมารดาก็คือ โยมพิมพ์ใจใช่ไหม จ้ะตั้งอกตั้งใจให้ดีนะ
หมอคะสุดยังหนูจะได้เอาไม้เช็ดให้
อะไร
ถ้าจะปวดท้องไปนะคะ
จ๋า
ไปข้างหลังเลยค่ะถ้าจะปวดขี้ไปข้างหลังเลยค่ะ
หมอกำลังไล่เสียงอยู่
ไล่เสียง
จ้า
ตายกูนึกว่าเบ่งขี้จะบอกว่ามันอย่ากินฝรั่งเยอะนะขี้มันแข็งเลยตูดจี
อุ้ยจริงอ่ะ
จริง
กินฝรั่งเนี่ยนะ กินฝรั่งมันไม่ย่อยใช่ไหมล่ะ หมอเนี่ยจำไว้สีจำไว้นะ
จ๋า
ฝรั่งอย่าไปกินมันไม่ดีรู้ป่ะ
จ้า
พยายามกินอาหารนิ่มๆถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวจะหาสายยางหยอดอาหารเหลวให้อย่างเดียว
นี่ ไม่มึงเนี่ยโอ้โหแทบจะไม่เป็นคนเลย
พี่จะให้สีตายเรื่อยเลย
ไม่ใช่เป็นห่วงลูกในท้องไงเดี๋ยวอาหารไม่ย่อย
ทุกคนภาพอย่างนี้นะใช้สายยางหยอด
อ่ะตั้งใจให้ดีนะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต
หมอจ้าหมอ
จ๋า
หมอแหละดีเปล่า
หมอทำฟันก็ต้องมีการมีแหล่มีร้องสอนนาคเป็นธรรมดา
ใจดีนะหมอนะ
จ้า
แต่ถ้าแหล่ดีแล้วฉันจะหาไปบวชลูกที่เมืองนอกมั้ง
จริงหรือเปล่า
จริงจะอยู่เมืองนอกนะจ๊ะ
อ๋อเหรอ
ขี้ๆนะ
บวชเมืองนอกเลยเหรอ
จ้า
ได้ตั้งอกตั้งใจฟังหมอก็แล้วกันทุกอกทุกใจก็ทำสัญญากันไว้ก่อนได้ล่วงหน้า
จ้า สวยไหม นอนก็สวยนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
หมอจ้าหมอ นี่หมอ จะแหล่ในกี่บทจ๊ะ
โอ้อันนี้มีแหล่มันมีแหล่สอนนาคหลายอย่างมันมีทั้งแหล่กล่อมนาคแหล่สอนนาคแหล่เตือนนาค
หลายบทใช้เวลา3 ชั่วโมงไหม
ไม่แล้วแต่เจ้าภาพจะเรียกร้อง
จ้าจ้าแต่ดวงแก้วเนี่ยก็ทำไวนะ
อะไร
ดวงแก้วพรเทพก็ทำไว
จ้า
หาไป30,000ทำครึ่งชั่วโมงเองอ่ะ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยหาไปแล้วนะ
โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวเลิกงานนี้เดี๋ยวทำสัญญากับหมอเลย
แล้ว
หมอเอาแค่ 3,000 หมอทำ3 ชั่วโมงเลย
เหรอแล้วมีลูกคออย่างดวงแก้วป่ะ อย่างเงี้ยมีไหม
สีโชว์เลย
สีกำลัง หัดคืออยู่จ้ะ
อ๋อหาคือเหรอโอเค ถ้าเสียงไม่เหมือนดวงแก้วนะไม่หาคู่นะ
เราอย่าเปรียบเทียบกับดวงแก้ว
ทำไมจ๊ะ
นะ ดวงแก้วนั้นเสียงเขาเป็นนางเอกลิเกด้วยแล้วก็เป็นหมอทำขวัญอันนี้จะบอกให้นะ
จ้ะ
เห็นอย่างนี้เถอะ สีไพนี่เลิกทำขวัญนาคไปแล้วนะ
จริงเหรอ
รู้จักกับเมียหมอเนี่ย
เป็นเพราะเสียงนี่ดีกว่า
ไปทำวัดเดียวกันเลยตั้งคนละศาลาเลย
ยังไง
ฝั่งนู้นสีไพ